เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota soluna นะครับ สวยใสปิ๊งเลยรถเดิมๆสภาพดีบอดี้ดีสีสวยครับรุ่นนี้อึดทนเดินทางไกลได้สบายระบบไม่ซับซ้อนครับไม่จุกจิก กระโปรงหน้ามียุบนิดหน่อยครับตามรูปนะครับมีลักยิ้มนิดหน่อย รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ระบบเบรก ABS กระจกไฟฟ้าเครื่องดีเกียร์ดีความร้อนปกติวิ่งทางไกลสบาย ราคาเพียง 32,000 บาทเท่านั้นเองรถปี 99 ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีสวยๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเองพิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสาย 4 กระจกไฟฟ้าคู่หน้าครับ คู่หลังเป็นกระจกมือหมุนพวงมาลัยมีแอร์แบ็ก เกียร์ออโต้เบาะผ้าเดิมๆ โดยรวมแล้วก็สวยสมบูรณ์ครับขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายแน่นอนรุ่นนี้อึดทน มีเครื่องเล่นเสียงด้วยเปิดฟังกันไม่มีเหงาห้องเครื่องสะอาด แห้งเดิม เล่มเอกสารครบ กับราคาคุ้มๆเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับสนใจสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ